Work out with me นะครับ ทุกอย่างอย่างละร้อยนะครับ ส่วนถ้ามือคว่ำนะครับ จุดที่จะได้นะครับ teres major พวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงสะบักทั้งส่วนใหญ่
นี่ก็ปั๊มโชยแล้วไม่เห็นใจกูเลย
สิบ โอเค สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วทำไม่เป็นเลย เริ่มยังไง วิธีที่หนึ่ง เอาอะไรมาลองไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปีนขึ้นไป
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับนี่คือพี่จอนแนะนำตัวเองแล้วกัน
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ ครับสวัสดีครับเออผมชื่อน้องจอนนะครับครับผมจากเอ่อ Spoke Dark ที วี นะครับ
Work out with me นะครับ พาพี่จอนมาทำภารกิจทุกอย่างอย่างละร้อยนะครับ ก็
ละร้อย
ร้อย
ช่วยแพนไปที่ฮัทหน่อยได้ไหมพี่จอนทำได้ครับพี่จอนทำได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ฮัทเป็นเทรนเนอร์ของพี่จอนนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังระหว่างที่เรา warm up แล้วกันนะครับ
ครับ ได้เลยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโอ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อทำต่อโอเคครับผมเออจริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดหลายต่อหลายคนรู้จักนี่ก็เขาเรียกว่ามีฉายาว่าจอนห้าร้อยนะฮะจอนห้าร้อยแคลไงเออนะฮะเพราะว่ามีคนก็แบบว่าเคยดู Good Shape Save Cost ของเราแล้วก็แบบบอกว่าจอห์นวินยูให้กินห้าร้อยแคลแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อันนั้นคือช่วงเวลาที่ผมลดน้ำหนักตอนนั้นเนี่ยก็จะเน้นแต่เรื่องของการคุมอาหารอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็เลิกออกกำลังกายมาแบบประมาณห้าปีแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือโอเคน้ำหนักของเรามันก็แบบลดลงไป <laughs> เมื่อยแล้วอะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็อยากจะแบบเฮ้ยอยากจะฟิตดูดีแล้วก็แบบว่าดูแบบมีกล้ามเนื้ออะไรหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าติดต่อฟ้าใสมาเลยกลายเป็นโปรเจกต์ว่าเฮ้ยเราจะมาแปลงร่างแบบ transform กันครับ
พอพี่จอนติดต่อมาด้วยความที่ว่าเราก็เคยดูจูเชฟเฮ้ยพี่จอนกินน้อยมาก
ครับ <laughs> กินแค่ห้าร้อยแคลเองนะ
กินแบบ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดผมกินห้าร้อยแคลมาห้าปีนี่ร่างกายผมจะเป็นยังไงฮะ
โอ้คงคงไม่ได้เดินอยู่
ตัวตัวผมคงแบบว่าเหมือนเป็นตะเกียบอะไรอย่างนี้ได้ใช่ป่ะเออ
อืมอ่ะงั้นสรุปนิดนึง
ไม่ได้กินโว้ย <laughs> ต้องให้บอกกี่ทีแล้วว่ากูไม่ได้กินห้าร้อยแคลบอกแค่ว่าควบคุมปริมาณของตัวเองหน่อยคือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณกินมากเกินกว่าที่ร่างกายของคุณต้องการยังไงมันก็อ้วนอยู่แล้วใช่ไหม
พี่จอนคราวนี้แกว่งแขนไปข้างหลังแบบนี้นะครับ
ยังไงนะครับผม
สองข้างเลยอ่าสองข้างเลยนะครับทำไปก่อนผมจะได้พูด
ข้างเลยนะ กูนี่จะโดนอะไรบ้างวะเนี่ย
พี่จอนติดต่อมาก็กรกฎาปีที่แล้วกำลังอยู่ในช่วง process ที่กำลังถ่ายรายการอีกรายการหนึ่งนะครับยังไงก็รอดูได้ที่รายการ
ใช่
Good Shape Transform
ถูกต้อง Good Shape Transform ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนี่ให้พี่จอน warm ไปก่อน
ครับผม
นะครับวันนี้เราจะทำ mission พิเศษนะครับหนึ่งร้อย rep challenge นะครับในท่า pull up อุ๊ย
ตายเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษดึงร้อยครั้งเหรอคือจำได้ว่าเคยไอ้ท่าไหล่อะร้อยครั้งอะก็แบบ
เอาเคยแล้วใช่ไหม
มันก็จะเล็ดแล้วอะฮะทั้งสสารของเหลวและของแข็งแล้วอะเออ
วันนี้ไม่เล็ดนะครับวันนี้อาจจะราด
โอ้โหอันนี้ลาด
จะอธิบายนะครับเรื่องของอ่าการ pull up ในหลาย ๆ มุมว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วมันได้ยังไงบ้างนะครับมือนะครับอาจจะประมาณหัวไหล่ก็ได้หรือกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงอันนี้คือ
อ่าฮะ โอเค อือฮึ
pull up แล้วมือคว่ำนะครับ
อือฮึ
มือหงายเขาเรียกว่า chin up
อืม
นะครับมือหงายแบบนี้มือแบบนี้เขาเรียกว่า
อือฮึ
neutral grip pull up สำหรับท่าแรกนะครับคือท่า
อื ม
chin up เนี่ยด้วยความที่มือมันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นฟังก์ชันของ bicep ด้วยนะครับแล้วก็ดังนั้นในท่านี้ใครที่อยากแขนใหญ่เนี่ยจะเล่นท่านี้ ส่วนท่ามือคว่ำนะครับเราจะจับกว้างนิดนึงเพื่อให้มันดึงลงมาแล้วเนี่ยจุดที่จะได้นะครับเอากล้ามเนื้อที่ช่วงจักแร้ก่อน teres major พวกนี้นะครับแล้วก็เป็นช่วงสะบักทั้งส่วนใหญ่ แล้วพอมันดึงศอกลงมาตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะได้ lat นะครับ lat อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ trap พวกนี้นะครับ trap ส่วนล่าง จากนั้นเนี่ยตอนที่เราขึ้นตรงนี้นะครับแล้วกระชากลงมาตรงนี้ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นแขนแล้วก็ forearm ดังนั้นเนี่ยท่า pull up นะครับจะเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อหลายส่วนมาก ตั้งแต่ช่วงนี้ มาถึงนี่เลยไอ้ท่าที่มือเป็นแบบเนี้ยมันจะใช้ bicep ด้วย แต่ว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งที่นอกจาก bicep เนี่ยจะมีช่วง forearm ช่วงนี้
อืม
กล้ามเนื้อช่วงนี้เนี่ยก็จะทำให้ถ้าเกิดพี่จอนยืนเฉยๆแล้วแขนตรงเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้น ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าในท่า pull up พี่เล่นไป แปดสิบ กว่าครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เพราะว่ามันอยู่คนละมุมกันพอเราเปลี่ยนมาเป็นท่า
อ๋อ
neutral grip ปุ๊บแรงก็เลยมา เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อแบบ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้
คือหลังจากวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะได้คือหลังปูดและแขนแตกนะครับผม
ครับ แขนแตกด้วย
แล้วก็สาเหตุที่ให้วอร์มหัวไหล่เยอะๆอย่างนี้นะก็คือว่ากล้ามเนื้อคนเราเนี่ยมันมีตรงกันข้ามกล้ามเนื้อตรงกันข้ามกับหลัง
อืม
ก็คือหัวไหล่ที่มันทำหน้าที่ในการยกขึ้นนะครับส่วนหลังเนี่ยดึงลงใช่ไหม
อืม
ก็เลยต้องทำพวกหมุนไหล่เยอะๆนะครับเป็นร้อยทีเนี่ย
เออ
เพื่อให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บ แล้วก็อีกสองคือเพื่อให้เราเวลาดึงขึ้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อคือหมายว่าเดี๋ยวให้ผมแบ่งเองใช่ไหม
ถูกต้องเราจะแบ่งเองไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะผูกพี่อยู่บนนี้ร้อยครั้งไม่ใช่นะมันจะเป็นค่อยๆทำนะครับงั้นผมประเดิมก่อนเลยแล้วกันเนาะ
อ๋อแบ่งเองใช่ไหม อ๋อโอเค กูตายแน่ๆเลยเออเฮ้ยเดี๋ยวผมประเดิมก่อนด้วยคุณผู้ชมครับทำไมผมรู้สึกกดดันจังครับโอ้ดูดูกี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ
เฮ้ยห้าเนี่ย
นี่คือเทคนิคนะครับเทคนิคที่เราจะนำเสนอในวันนี้สำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะ
อ๋อโอเค ครับ
pull up ได้ร้อยครั้งเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้ไปขึ้นไปปุ๊บแล้วใส่ยี่สิบครั้งหมดแรง
อือฮะอ๋อแบ่งเหรอ
ค่อยๆทำแล้วแบ่งนะครับแล้วไอ้เซตพวกนี้คือเซตที่เป็นการ
อ๋อโอเค
warm up ไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืม
แล้วมันแล้วมันนับรวมไหมแล้วมันนับรวมไหมโอเค
รวม
เหนื่อยแล้ว
จำไว้นะห้านะครับถ้าเกิดว่าเราทำห้าครั้งเป็นจำนวนยี่สิบเซตเนี่ยก็ร้อยครั้งละ
อือฮึ
เทปวันนี้เราจะอยู่แค่แค่ตรงนี้
ครับ
ผมได้สิบนะครับตอนนี้พี่จอนได้ประมาณสิบสองป่ะอ่าสิบสอง
สิบสองเหรอเนี่ย
ทีนี้มีเทคนิคมานำเสนอนะครับสิ่งที่สำคัญคืออย่าไปเงยหน้าอย่างนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะตึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะมีลักษณะ posture ที่แย่ลงแล้วก็ปวดหัวนะครับ โอเคดีครับยี่สิบ
ทำไมต้องไปตามเขาวะ นี่ก็ปั๊มโชว์อีกแล้วไม่เห็นใจกูเลย ของเราแบบสมมติเซตที่สี่ปุ๊บเนี่ยฮัทก็จะช่วยแบบเอานิ้วอะแตะเท้าให้นิดนึง เหมือนช่วยแบบกระดกให้นิดนึงอ่าครับพี่ครับพี่โอเคพี่อีกนิดเดียวพี่ครบแล้วพี่โอ้
อ่า พอละโอเค จะมีจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับไอจุดที่มันอื้อเนี่ยเราพยายามจะยังไม่ไปถึงมันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดแรงก่อนนี่เราเพิ่งจะยี่สิบเจ็ดครั้ง
ไม่หมดแรงเลยตายแล้วเราตามอยู่สาม
โอเคประมาณนี้อันนี้คือแปดครั้งแล้วเราก็แบบเรารู้สึกว่าเออมันเริ่มล้าพอแล้ว
แปด อ๋อก็คือดูว่าร่างกายของเรามันในเซตนั้นมันประมาณเท่าไหร่
อ่า ใช่ พอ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 
ไม่ได้อะห้าทีเองอะเออ
เดี๋ยวจะหมดก่อนใช่ไหม สามสิบสอง
สองแล้วนี่ไปเท่าไหร่สี่สิบแล้วเหรอ
สามแปด
อ๋อสามแปดโอเค
โอเคพอ
เฮ้ยยังดิเมื่อกี้สามสอง
อ๋อสามสองป่ะ
สามสองนี่สามเจ็ด
ก็เป็นสามเจ็ด
ปั๊มอีกสามครั้ง เออสาม
อ่ะ สี่สิบเท่ากัน
โอเค ทำไมร้อนจังวะวันนี้
ไม่ได้เปิดแอร์ โอเค
ไอ้เหี้ยดึงไม่ขึ้น
เป็นห้าสิบหก ปีนขึ้นไป
ห้าหกบวกแปดเป็นหกสิบสี่
หกสิบสี่หกสิบสี่
หกสิบ
หกสิบ
ฮึบ
โอเค
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบเฮ้ยโอเค
ห้าโอเค หกสิบห้าอ่ะนี่ครับพี่
ครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บเสียงตอน โอเค
โอเคดีมาก
อีกสามสิบเว้ย
อีกสามสิบที
สามสิบ
เราอย่าไปคิดว่าอีกตั้งสามสิบเราคิดว่าอีกแค่หกเซต
ถ้าเป็นวันที่มา train กับฮัทอะเมื่อก่อนที่แบบเกลียดมากจะเป็น leg day อี squat อีเอ่ออะไร leg lunge อะไรก็ไม่รู้เกลียดแบบเกลียดที่สุดตอนนี้รู้แล้วทุกวันแม่งทรมานพอๆกันอ้าวเปลี่ยนท่าเว้ยเปลี่ยน grip เว้ย เออเออโอเค
โอเค พอเราเปลี่ยนคลิปเนี่ยที่จริงมันง่ายขึ้นนะ
จริงเหรอ
สิบโอเค
เออเข้าไปแล้วเว้ย
ปะ เท่าไหร่นะแปดสิบยัง
วิชอบคลิปนี้จังเลย
แปด เท่าไหร่เนี่ยห้า
เท่าไหร่อ่ะ ห้าโอ้โห
พี่จะเอาสิบเลยเหรอ
ไม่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 เรานั่นเฉยๆเราแค่พูดเฉยๆว่าแบบเออแบบ
แปดสิบห้า
ถ้าเกิดว่าสิบมันก็แค่นิดเดียวเองไง
ใช่ใช่
สิบเลยเหรอ
ขึ้นอีก กดค้างไว้กดค้างไว้โอเค ก็เหลือคนละสิบที
อ๋ออ๋อโอเคเก้าสิบเวลาเวลาเอ่อนักกล้ามเขาให้สัมภาษณ์เขาอย่างเงี้ยครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่มีแล้ว
ห้าบวกห้าพี่ง่ายกว่า อ่าโอเค
ร้อยทีแล้วเว้ย
โอเคครับแต่ฝั่งนิดนึง
ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
โอเคนะครับร้อยเล็บ พอเราเข้าใจเรื่อง grip แล้วนะฮะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วทำไม่เป็นเลยเริ่มยังไงวิธีที่หนึ่งเอาอะไรมาลองไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับแล้วเราก็เลือก
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
grip ที่เราต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็น pull up จะเป็น chin up นะครับแต่แบบนี้เราจะเล่น neutral ไม่ได้
อ่าฮะระวังระวังหัวชน
จับไว้ แล้วก็ปล่อยขา
อ่าฮะ
แค่นี้เอง
แค่นี้เลยเหรอ
แล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วตอนที่ดึงขึ้นไปเนี่ยเราก็ใช้ขาช่วยนิดนึงปึ๊บ
อ๋อคือคือเหมือนเหมือนเขย่งนิดนึงก็ได้
ใช่แล้วก็ปล่อยขา
อ๋อ อ่าฮะ
ลงมา
อ๋อ
เราก็ดึงขึ้นไปนะครับแบบนี้
อันนี้อันนี้คือสำหรับคนที่ยังทำไม่ได้หรือว่าเริ่มต้นทำครั้งแรกๆก็คือให้ลองทำอย่างนี้ก่อน
ใช่ตอนที่ขึ้นใช้ขาช่วยขึ้นนิดนึงตอนที่ลงปล่อยขาปุ๊บแล้วเอาต้านลงทำแบบนี้ประมาณสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มทำได้ของมันเองนะฮะจากนั้นเริ่มเอานี้ออกนะครับจากนั้นเนี่ยเริ่มจากยืนเฉยๆแบบนี้หนึ่ง
อืม อืม
สองสามกระโดด
อืมโอเค
อ่า จับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นแบบคนละอย่างแล้วเมื่อกี้เราแค่เอาขายันขึ้นทีนี้เรากระโดดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เราต้องแท็กตัวแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อดึงขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืมอืม อืมอืม
step ที่สองน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านถ้าทำไม่ได้เลยก็
อืม อืม
ลองแบบนี้ดูก่อน
แล้วก็จะบอกด้วยว่าเออใจเย็นด้วยนะไม่ต้องรีบคือไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยพอดูคลิปนี้เฮ้ยครูฟ้าใสทำได้พี่จอนทำได้อะไรเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ยมันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่กรกฎานี่แบบว่ากุมภาแล้วเว้ย
นะครับ อืม
<laughs> เข้าใจปะมันต้องให้เวลานิดนึงแล้วก็ทำไปทีละ step ไม่งั้นถ้าเกิดว่าข้ามขั้นไปบาดเจ็บได้หรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะพอทำไม่สำเร็จปุ๊บก็ท้ออีกแล้วก็เลิกทำดีกว่าอะไรเงี้ยแบบนั้นมันไม่ work อ่ะอย่าก็เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็น
โอเคนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ Fitjunction Studio นะครับใครที่อยากจะเรียนโภชนาการเรียน fitness การออกกำลังกายแบบที่ได้สาระเต็มๆนะครับแล้วก็ไม่หักโหมไม่อดอาหารเนี่ยนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามานะครับ add ไลน์เราเข้ามาตรงนี้นะครับ Fitjunctions นะครับไลน์ของเรานะฮะ ไอ ดี คือ แอท fitjunction แล้วนะครับก็อย่าลืมใส่ตัว at ข้างหน้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้มาได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วใครที่ชอบรายการสาระแนวนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อให้มันเด้งขึ้นมาเตือนทุกท่านนะครับในเวลาที่เราออกตอนใหม่ๆนะครับซึ่งเราออกตอนใหม่ๆทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับตอนหน้าสวัสดีครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ